เข้าไปจังหวัด จังหวัดตอบมานะครับ เดี๋ยวผมจะได้นำเรียนท่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมจะได้นำเรียนเอกสารให้ท่านโดยเป็นฮุกท่อนที่มีข้อความที่สำคัญที่สุดก็คือ จากพฤติกรรมดังกล่าวจังหวัดเชียงใหม่พิจารณาแล้วเห็นว่านายพนานนท์สุนตาอินมีพฤติกรรม เป็นการจงใจทอดทิ้งหรือปฏิบัติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยดังนั้น เพื่อให้เป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม จึงแจ้งให้นายอำเภอดอยสะเก็ดในฐานะผู้รับมอบ อำนาจจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตามคำสั่งจังหวัดเชียงใหม่ที่ สามหนึ่งศูนย์ห้าทับสองห้า หกสอง เรื่องมอบอำนาจให้นายอำเภอปฏิบัติราชการแทนตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองสี่เก้า สองสี่ ลงวันที่ หกสิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำเนินการสอบสวนนายพนานนท์สุนตาอินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอยสะเก็ด ให้เป็นไปตามกำหนดในพระราชบัญญัติเทศบาลพศ สองพันห้าร้อย เก้าสิบหก และแก้ไขเพิ่มเติม มาด้วย พี่น้องเราเทศบาลนะครับ มาช่วยกันเอาความยุติธรรมให้พี่น้องบ้านเรา อยู่ในเขตเทศบาลของเราซึ่งเราได้รับความเป็นธรรมเนาะ